สวัสดีครับนะนะต้อมฟิชออนนะครับผมเดี๋ยวนี้มารีวิวนะครับผมงานหน้าไม้นะครับผมตัวนี้อย่างที่เห็นนะครับผมตัวนี้เรียกว่าทรงกำคอมินินะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูงานใกล้ๆกันนะครับผม เดี๋ยวแต่ให้ดูลายไม้กันนะตัวนี้รีวิวช่วงเย็นนะครับผมแสงอาจจะไม่ค่อยสวย ตัวนี้เป็นท้ายไม้ประดู่นะครับเป็นทรงกำคอนะครับผมยกแก้มด้านซ้ายนะครับผม อ่ะส่วนด้านขวานี้ไม่ได้ยกแก้มนะครับผม ตัวนี้เว้าด้านขวาสำหรับคนถนัดขวานะครับผม นี่สำหรับ คนที่ถนัดขวาอ่าสำหรับคนถนัดซ้ายจะจับไม่ได้นะครับผมจะจับไม่ถนัดนะครับผมเพราะว่าออกแบบมาสำหรับคนถนัดขวานะครับผม อ่าอันนี้เป็นทรงกระโจมยาวนะครับผม ยาวถึงปีกนะครับผมนี่ อ่าเป็นรางอลูสิบเก้านะครับผมสิบเก้ามิลนะครับผมชักห้าสิบนะครับผม ใส่ปีกสี่สิบห้าเซนนะครับผมอันนี้ลูกค้าขอมาเป็นปีกสี่สิบห้าเนาะทิ้งปลายอยู่สิบสี่เซนนะครับผมท่อสองนิ้วนะครับผม กับกระสวยสองนิ้วของต้อมฟิชออนนะครับผม นี่กลุ่มไกสแตนเลสนะครับผม ไกเซฟนกอย่างนี้นะผมอันนี้ไกช่างวสันต์นะครับผม อ่า นี่มิติงานนะครับผม ตัวนี้น้ำหนักเบานะครับผมคอนเซปต์ก็คือเล็กแต่กัดปวดนะครับผม นี่ อ่าเดี๋ยวพลิกให้ดูนะครับผม อ่า ทีนี้งานเพิ่งเสร็จนะครับผมจริงๆจะเสร็จตั้งแต่เมื่อวานพอดีเมื่อวาน อ่าลมนะครับผมทำสีได้ไม่เสร็จก็เลยมาเก็บงานสีอีกรอบนะครับผม อ่า เดี๋ยววางก่อน ปึ๊บ สำหรับตัวนี้นะครับผมค่าตัวน้องอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับผมอ่ามิติงานนะครับผมค่าอะไหล่ทุกอย่างเนี่ยมันจะเท่ากันกับ งานกระโจมสั้นนะครับผมงานกระโจมสั้นของผมมันจะราคา สี่พัน นะครับผม อ่าเขาใช้ไม้พอๆกันกับตัวกระโจมสั้นนะครับผมแต่ว่า ลดสเปคช่วงชักลงมาเหลือแค่ห้าสิบเซนนะครับผมตัวนี้อ่าเป็นของน้องในทีมนะครับผมเดี๋ยวเย็นนี้ น้องก็จะมาเอาแล้วนะครับผมก็เลยขออนุญาตรีวิวก่อนเนาะก่อนที่ อ่าลูกค้าจะมาเอานะครับผม ส่วนของแถมนะครับผมก็มี อ่ากระบอกเชือกนะครับผมหรือกระสวยหนึ่งกระสวยพร้อมสายห้าสิบเมตร ยางหนึ่งคู่นะครับผมลูกดอกนะครับผมสามลูกนะครับผมพร้อมใช้อ่าเสียงอาจจะรบกวนนะครับผมอยู่ใกล้สนามบินเนาะ อ่า งานเป็นงานสั่งทำนะครับผมมีมัดจำหนึ่งพันบาทนะครับผมรอคิวงานก็แล้วแต่ช่วงนะครับผมช่วงที่ช่างไม่มีงานเยอะก็ประมาณสองอาทิตย์นะครับผม ถ้าช่วงไหนที่ช่างงานเยอะก็อาจจะต้องแบบติดต่อกันหลังไมค์ก่อนนะครับผมเพื่อเพื่อดีลงานก่อน แล้วก็มีงานที่ยังไม่ได้ส่งนะครับนี่ อ่าอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับผม มี กำคอกระโจมยาวท้ายเรียบอยู่สามตัว กระโจมสั้นอย่างที่ผมบอกเนี่ยกระโจมสั้นเนี่ยกระโจมมันยาวเท่ากันกับตัว <laughs> มินิของเราตัวนี้เลยนะผมราคาก็เลยเท่ากันกับกระโจมสั้นตัวนี้ แล้วก็อ่า ตัวยกยิ่งนะครับผมพวกนี้เป็นงานค้างส่งก่อนที่ผมจะป่วยนะครับผมพอดีช่างช่างอ่าไม่สบายนะครับผมอย่างที่เคยแจ้งในเพจเนาะช่างตกต้นไม้อ่างานห้าตัวนั้น ห้าหกตัวนั้นรอรอ roller อย่างเดียวนะครับผมผมแจ้งลูกค้าไปอ่าในข้อความแล้วนะผมพอดี roller roller ที่ผมหมดเกลี้ยงเลยนะครับผมมีลูกค้ามาเหมาหน้าร้านไปหมดเลยนะครับผมติดต่อช่างเข้าไปช่าง อ่าเขาบอกขอเวลาประมาณสองอาทิตย์อันนี้ก็ เข้าอาทิตย์ที่สองแล้วน่าจะอีกสักวันสองวัน ช่างก็น่าจะส่งให้ได้นะครับต้องขออภัยลูกค้ามาด้วยนะครับผม ช่างก็อยากจะเคลียร์งานให้เสร็จนะครับเพราะอยากออกหมายยิงปลาเหมือนกันนะครับผมส่วนใครที่สนใจงานนะครับผม ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมที่เพจต้อมฟิชออนนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เก้า สอง หก เก้า สาม ห้า นะครับ เบอร์โทรนี้สามารถค้นหา ไอ ดี ไลน์ได้ด้วยนะครับผมทักกันเข้ามานะครับผมทักมาสอบถามรายละเอียด ค่ามัดจำรายละเอียด จะเอาชักเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผม ทักมาสอบถามได้เดี๋ยวแอดมินเราแจ้งรายละเอียดกลับนะครับผม อ่า อ่ะยังไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ นี่ เป็นไงมินิมินิ <laughs> เจ้า เป็นไรหรอกเค้กมือใหญ่อยู่ คือไหม นี่เจ้าของหน้าไม้อะ น้องในทีม นานๆโผล่มาทีครับ คือไหม หรือต้องไล่เรียวกว่านี้ เพราะอันนี้ก็บอกแรกไง
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ทีนี้
มินิ
ผมก็มีสี่สิบเซน
ตอนแรกทิ้งไปเขายี่สิบห้า เขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวเข้าเก่งไม่ไม่ไม่ค่อยพ้นได้ตัดปลายอีกเหลือสิบสี่ตอนนี้ ปีกสี่สิบห้า
โรลเลอร์โรลเลอร์งานวัด
นี่
<laughs>
เราเรื่องงานว่า เอาเดี๋ยวมีของแถมด้วยนี่ฮะรถที่เขาจะเอาใส่เวลาเขาออกหมาย ลูกดอกสามยางหนึ่ง
โอ้ โอเค
เอาตัวนี้
เอาไปเป็นสนิมเพื่อนกัน
ตัวนี้ไอ้ยาวสามสิบอันนี้ยาวสามห้า สามสิบพอดีใส่มินิแต่จริงมันมีอยู่โลแต่ยังไม่ได้เจียร์ลูกดอกยาวสามสิบ
โอเค
อ่ะขอบคุณครับ
ครับ
จบการรีวิวแค่นี้นะฮะ ถุงมืออย่างปลอดภัย แจ๋ว
วางก่อน
นี่ฮะใส่ ท้ายเก่งได้สบายครับมินิ นะ นี่ฮะ สโลแกน สบายครับ นี่
เล็กสั้นแต่ตอดปวด
<laughs> เล็กสั้นแต่กัดปวด